ก่อนอื่นเก็บสตรอเบอรี่แอปเปิ้ล ไข่หน่วยเอง เก็บลูกฉิ่งจ้ะ ดอกจริง ลูกฉิ่งจ้ะ สวัสดีครับ ก็มาเก็บลูกฉิ่งนะครับ เนี่ยลักษณะลูกของลูกฉิ่งนะ เป็นพวง นี่ครับ แต่ก่อนหน้านั้นผมก็ได้ ใช้ผลิตภัณฑ์จาก สารเสริม ประสิทธิภาพพืชนะครับโนคะนาโนเซรั่มนะครับ ฉีดนะครับเนี่ยลูกจะเสมอกันเลยครับ พวงใหญ่ จะกินได้ด้วย กรอบครับไม่ต้องห่วง
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ